สวัสดีครับ วันนี้จะพามาถอดไอ้ เกียร์ เปลี่ยนบูชปลายเกียร์นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ของ วีโก้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะถอด ตรงนี้ออก ถ้าเป็นตัว E ตัว G มันก็จะมีตัวครอบตรงนี้นะครับ มันจะมีหมุดอยู่สองอันอยู่สองฝั่ง ให้ถอดออกก่อนแล้วก็ถอด คอนโซลกลางนี้ออกครับ แต่ตัวนี้มันเป็นตัว J มันจะไม่มี มันจะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเป็นตัว J นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยครับผม แล้วก็รื้ออันนี้ออกนะ รื้อออก บิดออก มันก็จะเจอน็อตอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบ มีอยู่สอง มีอยู่สี่ตัว มีอยู่สี่ตัวแล้วมาถอดกันเลยครับผม ใช้เป็นตัว T เบอร์สิบนะครับ เออ เดี๋ยวบอกก่อนว่า นี่ช่วงห่างมัน มันหลวมมากนะครับ ก็แก๊กก็แก๊กครับ เวลาขี่มันจะสั่นมันจะดังก๊อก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 ครับผม เรามาถอดเปลี่ยนกัน ว่า ก่อนเปลี่ยนกับ กับ หลังเปลี่ยนไปแล้ว มันจะแตกต่างกันไหม มีน็อตอยู่สี่ตัวครับถอดเลย ประมาณนี้นะครับดังก๊อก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  น็อตมันจะเป็นหัวแฉกด้วยนะครับคลายออกหลวมๆก็ได้ แล้วก็ เอาไขควงขัน ก็ได้ มีน็อตอยู่สี่ตัว เป็นเหมือนกันนะครับน็อตสี่ตัวเหมือนกัน ถ้าเป็นตัว E ตัว G คลายออกให้มันรวมๆแล้วก็ ไขควงแฉกขันก็ได้ สะดวก ตัว T มันยาวครับ จะยากหน่อยพรมมันแข็ง ถอดหัวเกียร์ หมุนซ้ายครับออกไปเลย ถ้าเป็นของที่ศูนย์ก็จะมี บูชหลายตัวนะครับ เป็นของไอ้ วีโก้มันจะมีแค่บูชตัวเดียว แล้วก็มีแผ่นยางรอง ต่อขึ้นเลยครับ นะครับประมาณนี้ โอ้ ประมาณนี้นะครับเอาลูกยางขึ้นนะ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปตั้งกล้องใหม่แป๊บครับ ก็ต่อประมาณนี้ อันนี้ให้กดลง กดลงแล้วก็หมุนซ้ายนะครับ มันจะเป็นเหมือนคล้ายกิ๊บล็อก ยกขึ้นได้เลยนะ
ไปสิแบบ
ประมาณนี้
ออกเล่น
เดี๋ยวเราไปทำความสะอาด ข้างนอกนะครับแล้วค่อยมาใส่ ประมาณนี้นะครับถอดออกมาแล้วเราก็จะมาล้าง เอาเบนซินล้างผมเอาเบนซินล้างนะ ล้างหมดเลยแล้วค่อยอัดจาระบีใหม่ครับ ตัวนี้นะที่เราจะเปลี่ยน หลวมมากครับ หลังจากถอดออกมาแล้วนะไอ้ลูกยางอันนี้เปื่อยหมดเลยนะ เปื่อยจนกรอบแล้วครับนี่ตัวใหม่จะเป็นอย่างนี้ ดูอันเก่าเปื่อยจน หลังจากทำความสะอาดนะครับก็ประมาณนี้นะได้ขาวๆเลย เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ทาจาระบีลงไปหน่อยนะ ประกอบเข้าไป ใส่ลูกยางไปก่อนนะครับ มันจะมีถ้วยแบบนี้ ถ้วยลูกยาง ใส่จาระบีลงไป นี่เลย ใส่จาระบีหน่อย นี่นะเราก็ประกอบลูกยางเข้าไปแล้วนะของใหม่ใส่จาระบีเข้าไป ใส่สักหน่อย ใส่ลงไป ตรงๆ นี่ครับเข้าไปแล้ว ก็ใส่ฝาเข้าไป ใส่ฝากดลงไปจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะนี่ นี่ใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็ใส่ลูกยางกลับเข้าไป ประมาณนี้เลย หลังจากเปลี่ยนพุทปลายเกียร์แล้วนะครับ เข้าง่ายๆเลยนะ ไม่รวมละ ประมาณนี้ครับ